สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูโมนะครับในรายวิชานาฏศิลป์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ นักเรียนเรายังอยู่ในนะครับ องค์ประกอบนาฏศิลป์นะครับ นักเรียนครับองค์ประกอบนาฏศิลป์ในสัปดาห์ที่แล้วครูโมก็ได้อธิบายนะครับไปบางส่วนนะครับ บางหัวข้อ แล้วก็วันนี้ก็จะมานะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ สอนเพิ่มเติมแล้วก็ ทบทวน นาฏศิลป์นะครับ หมายถึงศิลปะแห่งการละครหรือการฟ้อนรำที่มีการแสดง สามารถแบ่งได้เป็นระบำ รำ ฟ้อน โขน ละคร ซึ่งมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับ การแสดงนาฏศิลป์ก็มีที่มีความสวยงาม มีคุณค่าจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบนาฏศิลป์นะครับ อันแรกเลยจังหวะนะครับ สัปดาห์ที่แล้วครูโมก็ได้อธิบายครับเรื่องจังหวะต่างๆ จังหวะเป็นพื้นฐานนะครับในการฝึกหัดนาฏศิลป์เพราะผู้แสดงต้องเข้าใจจังหวะในการแสดงและฝึกหัดการแสดงให้ถูกต้องตามจังหวะนะครับ ที่ทำให้การแสดงนั้นมีความสวยงามและพร้อมเพรียงกัน ต่อไปนะครับทำนองทำนองคืออะไรครับทำนองคือนาฏศิลป์จะต้องใช้นะครับภาษาท่าในการไล่รำที่สอดคล้องกับทำนอง และผู้แสดงจะต้องทำความเข้าใจกับทำนองที่ใช้ในการแสดง จะทำให้ผู้ที่จะทำให้ผู้แสดงนะครับสามารถถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึกของทำนองนั้นให้ผู้ชมได้รับรู้และเข้าใจ ยกตัวอย่างดังต่อไปนี้ ฟ้อนสาวไหมทำนองช้ามีลีลาอ่อนหวานนะครับ อ่อนช้อย เสริงปองล่าง การแสดงนะครับที่มีท่าทางกระฉับกระเฉง รำเถิดเทิงเป็นทำนองเร็วนะครับ มีลีลาความสนุกสนานเร้าใจนะครับคำร้อง เนื้อร้องนะครับที่ใช้ในการประกอบการแสดงนาฏศิลป์ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้เข้าใจนะครับความหมายของเนื้อเพลง เพราะจะทำให้ผู้แสดงสามารถสร้างสรรค์ท่ารำต่างออกมาได้อย่างสวยงาม และสามารถถ่ายทอดความหมายของเนื้อเพลง หรือเนื้อร้องออกมาให้ผู้ชมได้เข้าใจ โดยที่ไม่ต้องพูด เช่นการแสดงอารมณ์โกรธผู้แสดงนะครับ ชี้นิ้วหรือว่ากำหมัดแน่น กระทืบเท้าสีหน้าบึ้งนะครับ ก็ทำให้เข้าใจว่าการแสดงนั้นเป็นอารมณ์โกรธนะครับคำร้องก็นะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นบทประพันธ์ต่างๆนะครับที่สาที่สามารถทำให้ผู้ชมเข้าใจนะครับในเรื่องของการบรรยายนะครับบรรยายบทประพันธ์ บรรยายความรู้สึกบรรยายสิ่งที่กำลังถ่ายทอดบทร้อง หรือเนื้อเรื่องต่างๆนะครับ เช่นการแสดงโขนก็ต้องมีการมีบทร้องมีการใช้บทพากย์บทเจรจาต่างๆนะครับ หรือว่าการแสดงระบำรำฟ้อนต่างๆ บางการแสดงก็จะมีเนื้อเพลงนะครับที่กล่าวถึงวัตถุประสงค์ที่เราจะต้องสื่อถึงการแสดงชุดนั้นนะครับ ต่อไปนะครับมาดูนะครับ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะครับ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยคืออะไรครับ คือเป็นภาษาที่ประดิษฐ์ขึ้นถ่ายทอด สื่อความหมายแทนคำพูดคำสรรพนาม คนสัตว์สิ่งของ หรืออารมณ์ ความรู้สึกออกมาในลักษณะท่าทางต่างๆ เช่นท่ารัก ท่าโกรธ ท่าตัวเรา ท่าท่าน ท่าพญาครุฑ ท่าม้า ท่าภูเขา ท่ากีดกัน ท่าขอโทษนะครับ อันนี้นะครับนักเรียน ส่วนนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากกับการแสดงนาฏศิลป์ไทย เพราะเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดอารมณ์ต่างๆของผู้แสดงของบทประพันธ์ของ สิ่งที่กำลังกล่าวถึงนะครับ ว่าสิ่งที่เรากำลังกล่าวถึงนั้นน่ะเกี่ยวข้องกับอะไร ก็จะแสดงท่าทางออกมาจากรูปภาพคือท่ายิ้ม ท่ายิ้มที่คุณหมอยกยกตัวอย่างมา อันแรกเลยนะครับ รูปแรกเป็น รูปตัวนาง ตัวนางคือผู้หญิง รูปที่สองคือตัวพระ รูปที่สาม คือยักษ์ สุดท้ายคือลิง พระนางยักษ์ลิง ก็จะมีความ ที่ถ่ายทอดความรู้สึกต่างๆนะครับ ที่มีความแตกต่างกันออกไป นาฏยศัพท์คือคำศัพท์ที่เรียกชื่อลักษณะหรือกริยาท่าทางในการฝึกหัดหรือการแสดงนาฏศิลป์ไทย เช่น จีบคว่ำ จีบหงาย ตั้งวง วงบน วงกลาง ประเท้านะครับ วงล่างต่างๆ ซึ่งนาฏยศัพท์ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการฝึกนาฏศิลป์ไทยนะครับ เพราะว่าถ้าผู้ที่เรียนรำต้องรู้จักคำว่านาฏยศัพท์ นาฏยศัพท์เป็นพื้นฐานนะครับ อีกอย่างหนึ่งในการเรียนวิชานาฏศิลป์ไทยเช่นเคย เช่น เช่นกันนะครับ เช่นจีบ เราต้องรู้จักจีบว่าจีบต้องจีบอย่างไร ถึงเข้าสู่กระบวนการการใช้ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ต่อไปอุปกรณ์การแสดงนะครับ การแสดงบางการแสดงบางการนาฏศิลป์ไทยบางการแสดงนะครับ จะมีอุปกรณ์ที่เป็นประกอบนะครับสำคัญในการแสดงเพื่อให้มีความสมบูรณ์ สวยงามน่าสนใจ ซึ่งอุปกรณ์แต่ละชนิดก็ที่ใช้ก็จะประกอบไปด้วยจะต้องมีความสวยงาม ความเหมาะสมกับการแสดงและมีความสมบูรณ์ ดังตัวอย่างต่อไปนี้อ่า เช่น ฟ้อนเทียนก็คือเทียน ระบำระบำตาริปัสคือพัดนะครับระบำดอกบัวคือดอกบัวประดิษฐ์ เสริงสวิงอุปกรณ์คือสวิง ระบำกิจดาพินิหารคือพานดอกไม้ รำเชิญพระขวัญคือแว่นเทียน อ่า อันนี้เป็นนะครับ เป็นระบำนะครับที่ครูโมยกตัวอย่างมาว่าเป็นการแสดงที่มีอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการแสดง ต่อไปเครื่องแต่งกายสุดท้ายนะครับเครื่องแต่งกายเครื่องแต่งกายคือเป็นสิ่งที่สามารถบ่งบอกถึงยศถาบรรดาศักดิ์ของผู้แสดงโดยเฉพาะการแสดงโขน มีเครื่อง แต่งกายที่สวมใส่ขึ้นอยู่กับตัวละคร เครื่องแต่งกายก็จะเป็นบ่งเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าตัวละครนั้นคือใคร อ่านะครับ เช่นตัวนางยักษ์ลิง พระรามพระลักษณ์ บนบน ราชรถนะครับพระรามก็ใส่ สวมใส่นะครับเครื่องแต่งกายด้วยสีเขียวพระลักษณ์คือสีเหลืองนะครับก็มีความแตกต่างกันเฉพาะเจาะจงนะครับเพราะว่า ต้องแต่งกายตามตัวละครนั้นๆนะครับ สรุปได้ว่านะครับการแสดงนะครับองค์ประกอบนาฏศิลป์ไทยประกอบไปด้วยจังหวะทำนองคำร้องหรือเนื้อร้องภาษาท่าทางนาฏยศัพท์นะครับแล้วก็อุปกรณ์ เครื่องแต่งกายเป็นสิ่งที่ทำให้การแสดงมีความสวยงามนะครับก็นอกจากทำให้การมีความสวยงามก็มีความสมบูรณ์แบบทางนาฏศิลป์เช่นกันนะครับก็อันนี้เป็นนะครับในเรื่องขององค์ประกอบนาฏศิลป์นะครับครูโมก็ได้ยกตัวอย่างได้สรุปนะครับให้นักเรียนฟังวันนี้ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจทุกคนนะครับแล้วเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ